ครับผม ครับเสียงโอเคไมค์เปิดละสวัสดีครับสวัสดีครับผมทุกคน วันนี้ก็อากาศดีนะครับไม่ค่อยมีแดดนะครับก็จัดให้เลยวันนี้เดี๋ยวมาแจกโปรเฉยๆนะครับวันนี้ มาแจกโปรกันเฉยๆ จัดให้เลยนะครับ มาฮะเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับพี่ๆ เดี๋ยวบอสพาไปดูรถตอนเดียวผ่อนเริ่มต้นเบาๆกันเลยนะครับเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน เอาไหมนะครับรถตอนเดียวผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับพร้อมวิ่งงานนะราคานี้นะครับ เรทนี้นะพร้อมวิ่งงานเลยนะครับไม่ไม่มีตุกติกแน่นอนนะครับจัดไปเลยอะ เนี่ยที่รถดีเดย์นะครับใครว่างเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับที่รถดีเดย์ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนะครับเดี๋ยวจัดให้แบบจัดจัดหนักเลยวันนี้ นะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้คันนี้คันนี้ราคาถูก พี่ๆผมแนะนำเลยคันนี้ผมขายให้เบาๆเลย ห้าแสนเก้าพัน เพลาลอยพร้อมบรรทุกนะคอกใหม่นะครับให้ดูคอกเหล็กแซมเลดนะครับผมจัดมาให้แล้วนี่รถดีเดย์จัดให้เลยนะพี่นะอ่ะให้ดูแบบนี้นะครับ ชืด เลดใหม่ๆนะเหล็กใหม่ๆนะครับผมเหล็กแซมเลดแล้วสวยด้วยดิตัวนี้นะครับผมจัดมาให้แล้วตัวนี้นะเพลาลอยกับคอกเนี่ยพร้อมลงเล่มเลยนะครับพี่ นี่พร้อมลงเล่มเลยมาดูกระทะผ่าด้านหลังกระทะใหม่หนาพิเศษนะครับพร้อมบรรทุกเลย สี่ห้า ตันโหชิวๆตัวนี้นะครับได้ยางเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะครับของมิชลินอ่าตัวย่นของเรานะครับรู้กันอยู่นะสาวกสายแบกนะครับก็จัดกันให้เลยเพลาลงเพลาลอยจัดลงเล่มให้หมดแล้ว ห้าแสนเก้าพัน บาทเนียนทุกคันจัดไปครับ เอ่อคุณเอ่อดนุพลนะครับผม ให้ดูเพลาลอยกันก่อน นี่ คันนี้ก็เป็น Revo สองจุดสี่ นะครับพี่ Revo สองเอ่อ สองจุดแปด ขอโทษทีครับเมื่อกี้ สองจุดสี่ คันนี้ สองจุดแปด นะครับ นี่หน้าหมูป่าแบบนี้นะจับเอ่อ มีหมูมาหนึ่งตัว มีหมูมาหนึ่งตัว นะครับคันนี้มีหมูมาหนึ่งตัว <laughs> ล้อหน้านี่จัดให้เลยกับ อาร์ อี สามสิบ นะครับขอบสิบแปดรัดด้วยยางใหม่นะครับล้อคู่หลังเป็นใจแอนบรรทุกนะตัวนี้เป็น สองจุดแปด นะครับล้อหลังนี่เป็นใจแอนบรรทุกนะครับใครออกคันนี้ผมว่าคุ้มนะเพราะว่าล้อแม็กรู้อยู่นะเพราะว่าเออล้อใจแอนเนี่ยเป็นเออล้อที่ราคาสูงนะเพราะมันเป็นล้อแม็กสำหรับบรรทุกนะครับก็รู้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 กันอยู่ยางใหม่ผมจัดให้สี่เส้นยางหลังเนี่ยเป็นยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ทู คอกเหล็กแซมเลดจัดไปแบบนี้นะครับผมคันนี้เนี่ยพร้อมแบกเลยลงเล่มให้เรียบร้อยตัวท็อปปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด คันนี้จัดไปในราคาเบาๆเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ครับคันนี้นะครับจัดให้เลยเต็มๆแบบนี้นะครับออกป้ายแดงเครื่อง สองจุดแปด เนี่ยก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะเครื่อง สองจุดแปด รู้อยู่นะครับ วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเนี่ย บอกเลยว่าขุมพลังนะครับสายแบกต้องจัดเลยว่าเพราะว่าคันนี้เนี่ยจัดเพลาลอยมาพี่ๆแล้วนะครับมาดูเอ่อ สามพัน กันบ้างฮะเผื่อใครหา D-Max สามพัน คันนี้นะครับเป็น สามพัน ข้อเพลาลอยนะพี่นะคันนี้เนี่ยได้มาเลยพร้อมแม็กเอ่อคู่หน้าเนี่ยเป็นแม็กซิ่งนะครับล้อคู่หลังนี่เป็นกระทะผ่าเพราะว่าคันนี้จัดเพลาลอยให้ไงเป็นเหล็กแซมเลดนะครับใหม่ๆเลยลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผมสวยงามไหมฮะ ใครชอบกดหัวใจให้บอสหน่อยฮะ เอามาดูต่อครับผมยางหลังเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ทู จัดให้แบบนี้ทุกคันนะครับสำหรับรถที่เป็นเพลาลอยแหนบนี่จัดมาให้หนักๆเลยตัวนี้ สี่ห้า ตันชิวๆยางเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู อย่างที่บอกนะครับคันนี้เป็นใหม่หมดเลยนะครับดูนี่ฮะ กระทะใหม่หนาพิเศษเลยนะ ให้ดูความหนาได้ยังไงเอ่ย เนี่ยเขาเรียกหนาเท่าไหร่ไม่รู้อย่างเงี้ยนี่นิ้วผม โหหนาตึบเลยนะครับหนาตึบเลยนะครับผมตัวนี้จัดให้เลยน็อตนี่เป็นใหม่ๆเลยนะเพลาลอยตัวนี้เป็นเพลาลอยใหม่ของนี่ V-Force ด้วยนะครับผมจัดให้เลยซิ่งซิ่งสวยๆแบบนี้นะครับกับ ดีแม็ก สามพัน คันนี้ราคาไม่ไม่แรงเลยราคาเดียวกันเลยนะครับราคาเดียวกันเลยกับเมื่อกี้นะครับพร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเลยนะพี่รัติพงษ์แชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากครับพี่ นี่ คันนี้ราคาถูกๆเลยนะครับเป็นเป็นปีเอ่อสิบเก้าด้วย เป็นเครื่อง สามพัน ตัว S นะไฟฟ้าทั้งคันปี สองพันสิบเก้า นะครับจัดให้เลยแบบนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นยาวๆเลยเดือนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนเนี่ย สองหมื่น บาทช่วยดาวน์ หมื่นห้าพัน หรือจะเลือกรับเป็นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็แล้วแต่พี่ๆสะดวกนะครับจัดให้เลย โอเคโปรเดือนนี้นะก็อย่างที่บอก คร่าวๆก็มีโปรช่วยดาวช่วยผ่อนนะครับผม สองหมื่น นะครับคนมีเครดิตดีนะครับช่วยผ่อน สองหมื่น บาทหรือจะเลือกรับเป็นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมคนไม่มีเครดิตเนี่ยผมช่วยดาวแล้วกันไม่น้อยหน้านะไม่น้อยหน้าดาวผม สามหมื่นห้าพัน รถจะจัดให้ ห้าหมื่น อ่าดาว สามหมื่นห้าพัน นะครับพี่ๆรถจะจัดให้ ห้าหมื่น ไปเลยตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับโปรเดือนนี้เนี่ยคุ้มจริงๆนะครับและจองในไลฟ์สดนี้นะครับสิทธิพิเศษเลยลุ้นรับกล้องหน้ารถแล้วก็มีประกันฉุกเฉินอะไรเนี่ยให้แจกกับพี่ๆด้วยของแถมเรามีเยอะเดือนนี้เราจัดมาให้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถตอนเดียวโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะครับผมก็ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้บอสด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกับรถอะไรเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวบอสจะมาอัปเดตให้ดูตอนนี้เนี่ยด้านหลังนะครับมีรถอยู่ในสต็อกเนี่ยเป็นเพลาลอยก็ดีเป็นเอ่อ ตู้ทึบก็ดีเป็นคอกก็ดีมันมีเยอะครับตอนนี้ใครสนใจรุ่นไหนเนี่ย add ไลน์มาก่อนเลยนะครับที่เอ่อ S I R O A D D D A Y นะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ สี่ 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 ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับช่องทางของเราติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับผมรถของเราไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมนะครับตัวนี้เนี่ยการันตีให้ทุกคันนะครับผมพี่ๆสามารถเอาเลขคัสซีเลขเครื่องเนี่ยไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับว่าไม่แท้หรือเปล่ารถคันนี้ผ่านประวัติเสียมาหรือเปล่าจมจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือไม่นะครับแต่ที่สำคัญนะบอกก่อนเลยว่ารถของเราขับเข้ามาทุกคันนะพี่ๆไม่มีคันไหนลากจูงหรือขึ้นรถสไลด์มาเลยผมไปเอามากับมือนะครับผมกับทีมงานนะโอเควันนี้บอสขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้เราจะมาเจอกับอะไรเจอกับรถอะไรโปรอะไรใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะครับฝากติดตามไปด้วยจะได้ไม่พลาดโปรดีๆกับรถสวยๆแบบนี้อีกนะครับผมบอสดีเดย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ